สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ <coughs> วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกเนี่ย มีวัตถุมงคลและเป็นเครื่องราง นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงแห่งแดนอีสานใต้อีกหนึ่งรูป นั่นก็คือหลวงปู่ละไมจันทโรนะครับหรือพระครูจันทรธรรมานุยุตนะครับแห่งวัดโคกตาเขียว อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์วันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีโอกาสได้มานะครับมีผู้ใหญ่นั้นใจดีแบ่งปันมาให้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่ด้วยแล้วก็ ขออนุญาต เล่าปาฏิหาริย์ของท่านด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ไม่มีเจตนาที่จะเสริมเติมแต่งประการใดแต่ว่าผู้ที่นำวัตถุมงคลของท่านไปใช้นั้นมีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์แทบทุกรุ่นเลย ด้านแคล้วคลาดคงกระพันด้วยนะครับและวันนี้ เป็นเหรียญรุ่นแรก เป็นเหรียญรุ่นแรก และเป็นสีผึ้งสีผึ้งมหาละรวยนะครับเขาเรียกกันเนาะเดี๋ยวจะให้ดูกันเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับได้มาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ละไมนะครับจันทโรนะครับเดี๋ยวดูก่อนเลื่อนไปปั๊บเห็นไหมครับ วัดป่าจันวัดป่าจันทรธรรมารามหรือวัดโคกตาเขียวนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรก ทองแดงรมดำเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับได้มาแบบนี้นะครับและเป็นวัตถุมงคลอีกที่เป็นเครื่องรางที่มีชื่อเสียงมากด้านเสน่ห์และเมตตานะครับนี่ นี่คือสีผึ้งมหาลาภเจ้าเสน่ห์นะครับหลวงปู่ละไม เนื้อสีผึ้งเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับนี่เหลืองนวลมากและหลวงปู่ละไมคือเกจิ ที่ร่วมปลุกเสกสีผึ้งนะครับเกจิที่ร่วมปลุกเสกสีผึ้งย้อนยุคของหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งทานบารมีรุ่นแรกปีหกหนึ่งนะครับที่เป็นตลับหัวใจ นะครับที่เป็นตลับหัวใจ แบบนี้นะครับ ท่านเป็นเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ นะครับและอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นราชาพยัคฆ์สีผึ้งหัวเสือแบบนี้นะครับตลับเงินแบบนี้ นี่คือสีผึ้งที่หลวงปู่ละไมนั้นร่วมปลุกเสกเนี่ยชัดเจนมากหลวงปู่ละไมจันทโรจังหวัดสุรินทร์ ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ อีกประการหนึ่งท่านเป็นสหธรรมิกของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแห่งวัดไพรพัฒนาด้วยนะครับ ชื่อของท่านนะจะปรากฏอยู่ใน หนังสือพิมพ์นะครับที่ผมเคยเอาให้ดูเนาะชื่อของท่านจะปรากฏในหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับปี สองพันห้าร้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ กล่าวถึงว่าหลวงปู่สวงเคยไปอยู่ด้วยและไปแสดงปาฏิหาริย์ให้หลวงปู่ละไมนะครับ พระครูจันทรธรรมานุยุทธนั้นหลวงปู่ละไมเจ้าอาวาสวัดโคกตาเขียวจังหวัดสุรินทร์นะได้เห็นปาฏิหาริย์และเชื่อว่าท่านน่าจะได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินด้วย เนื่องจากเคยไปอยู่ด้วยกันนี่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ ท่านมีชื่อเสียงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ มีชื่อในหนังสือพิมพ์ซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นสื่อออนไลน์ไม่มี ต้องใช้การอ่านหนังสือพระหนังสือพิมพ์นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้วนะ ไม่ใช่ สี่สิบแปด ปีที่แล้วนะครับ ถือว่าท่านมีชื่อเสียงมานานมากแล้วนะครับ และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีได้เหรียญรุ่นแรกมานะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะ โอ้ได้มาแบบนี้เลยนะ นี่คือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ละไมเลยนะครับ เคยมีวัยรุ่นเนี่ยนำเหรียญของท่านเนี่ยไปห้อยพกพารัตนาติดตัว ปรากฏว่ายิงกันนะครับ มีการใช้อาวุธอาวุธอาวุธปืนเนาะ พูดออกกล้องแล้วก็บล็อกเองนะ <laughs> เนาะเอ่อปรากฏว่า ยิงตรงโดนตรงศีรษะเลยนะครับเก้ามมไม่เข้านะครับเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูนะ ให้ฉายซ้ำๆไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ละไมเลยนะครับ เนี่ย ผิวลุ้งวิ้งวิ้งเลย นี่คือเพิ่งแกะออกมาจากซองเลยนะครับ นี่ครับ เพิ่งแกะออกมาจากซองนะนะครับ นี่หลวงปู่ละไมจันทโรนะครับ หลวงปู่ละไมนะครับ สหธรรมิกหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ปัจจุบันท่านยังดำรงธาตุขันอยู่นะครับ ท่านยังดำรงธาตุขันอยู่ อุ้ยสวยงามมาก จับขอบเลยนะ จับต้องจับที่ขอบนี่ครับนี่ ด้านหลังนะครับ รุ่นหนึ่ง ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ออกปี ห้าแปด สิบ ปีพอดีครับ ปีนี้ ปีนี้ปี หกแปด สิบ ปีพอดีครับ โอ้โห สิบ ปียังเก็บขนาดนี้นะนี่ วิงวังวิงวังนะครับ นะครับ ตอกโค้ดด้วยนะครับ ตอกโค้ดนะ สิบ ปียังเก็บดีขนาดนี้เลยนะครับ โอ้ย สวยงามมากนะครับ เป็นพระที่มีผู้นำไปวัตถุมงคลไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์นะครับ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านแคล้วคลาดคงกระพันด้านเสน่ห์และเมตตานะครับ ถือว่าเป็นที่ไขว่หากันนะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สวยงามมากกระแสเหรียญนี้ผิวไฟเอ้ยเขาเรียกนะผิวปีกแมงทับอ่าปีกแมงทับนะครับ นี่นะครับ ผิวปีกแมงทับนี่สวยงามมากวิ้งวิ้งเลยนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ท่านเมตตานะนะครับ ประมาณปีสองปีที่แล้วก็มีออกข่าวทีวีนะครับว่าประมาณว่าเจ้าภาพไปฉันนิมนต์ท่านไปฉันเพลอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็เทงานท่านท่านต้องไปฉันเพลอยู่ข้างถนนนะครับนะครับ อันนั้นเป็นเป็นข่าวดังมากเลยนะ ต้องไปย้อนกลับไปดูได้นะครับ เนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะครับ เหรียญรุ่นแรกนะ นี่เหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ เหรียญรุ่นแรกเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาซองใส่ ส่วนประสบการณ์คนที่นำเหรียญของท่านไปใช้เนี่ยผมเคยเปิดให้ดูนะหาดูในช่อง TikTok ได้นะนะครับหาดูในช่อง TikTok ได้นะครับมีผู้นำเหรียญเสมานะครับเสมาของท่านไปใช้แล้วมีประสบการณ์นะครับนี่ฮะเหมือนคลิปที่ผมจะเปิดให้ดูนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่ อันนี้คือโดนโดนเข้าหัวเลยนะไม่เข้านะครับนี่ นี่นี่
โอ้ ลูกปืนเลย แขวนแขวนดูพระดูดู ลูกปืนด้วย ปืนดู
อันนี้คือวัตถุมงคลของหลวงปู่ละไมอีกรุ่นนะครับดูดูเขาโชว์ลูกปืนครับ
ลูกเก้ามม
นี่เห็นไหมครับ
โดนโดนโดนลูกเก้ามมยิงบนบนหัว เข้านิ้วนิ้วชี้เลย
อ่าดูครับโอ้ยเป็นเราไม่เหลือแล้วครับทะลุ
โชว์พระโชว์พระหน่อยสิโชว์พระหน่อยสิ
อันนี้น้องคนนี้เนี่ยห้อยเหรียญเสมาหลวงปู่นะครับชัดเจนมากเลยนะครับ
แสงแสงมันสะท้อน
อันนี้คือเหรียญเสมาหลวงปู่นะเคยได้มาแล้วแต่ว่ามีผู้เช่าไปแล้วนะเดี๋ยวถ้าได้มาใหม่จะนำมาลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย ดูครับโอ้โหประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ประสบการณ์ตรงเลยนะครับอันนี้นำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเหรียญเสมาที่ได้ห้อยแล้วปรากฏว่า ยิงไม่เข้านะพูดง่ายๆนะครับยิงไม่เข้านะครับอ่าอันนั้นอันนั้นเป็นเหรียญเสมานะเหรียญประสบการณ์แต่นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกครับ แต่นี่คือเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับอันนี้นำมาให้ชมกัน ส่วนที่เห็นตรงนี้เป็นสีตลับสีผึ้งนะครับเป็นตลับสีผึ้ง สีเหลืองนวลเลยนะครับนี่นี่คือสีผึ้งเจ้าเสน่ห์นะครับชื่อรุ่นโอ้โห โอ้มันแผลบเลยนะครับนี่ นี่คือสีผึ้งของหลวงปู่ละไมนะครับ ชื่องามนามมงคลนะสีผึ้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดก่อน สีผึ้งมหาลาภเจ้าเสน่ห์นะครับ ทั้งโภคทรัพย์นะครับทั้งเจ้าเสน่ห์เอาจริงๆเหมาะสำหรับผู้ที่ทำอาชีพค้าขายนะผมมองอย่างนั้นนะครับสำหรับสีผึ้งนะเพราะว่ามีเด่นทั้งเรื่องโชคลาภและมหาเสน่ห์ใครค้าขายเนี่ย มีมหาเสน่ห์ติดตัวเนี่ยถือว่าดึงใจลูกค้ามาได้นะครับนี่ นี่ได้มาแบบนี้นะสามตลับนะวันนี้ได้มาสามตลับนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับทำละเอียดนะติดรูปภาพหลวงปู่ ทุกตลับเลยนะครับนี่ ยังไม่ได้ใช้สักตลับเลยนะครับ เดิมๆครับได้มาเดิมๆนะนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ หาได้ยากนะครับหาได้ยากนะครับนี่ฮะหลวงปู่ละไมนะครับเป็นพระที่มีชื่อเสียงเมตตาเป็นอย่างยิ่งและประสบการณ์โอ้โห โดนยิงไม่เข้าเข้าหัวนะครับ <laughs> ยิงเข้าหัวไม่เป็นไรเลยนะไม่เข้านะครับยังเก็บลูกปืนมาเป็นที่เป็นที่ระลึกเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับผู้ที่ใช้วัตถุมงคลของท่านนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำเอาวัตถุมงคลของท่านเนี่ยมาเผยแพร่บารมีเนาะนะมาเผยแพร่ให้ หลายๆท่านได้รู้จักนะครับพระในเขตอีสานใต้อีกรูปหนึ่งที่มีความสำคัญในแง่ของประวัติศาสตร์ ของผู้ที่เป็นศูนย์รวมศรัทธาดังเช่นมีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับและ วัตถุมงคลนั้นมีผู้นำไปใช้และเกิดประสบการณ์จริงๆนะครับมีภาพมีคลิปจริงๆนะครับแต่ว่าเปิดให้ดู หลักๆไม่ได้เนาะ <laughs> มันเป็นคลิปของคนอื่นนะเดี๋ยวโดนละเมิดลิขสิทธิ์อีก นะครับ วันนี้ก็ถือว่านะครับครบเนาะนะครับเล่าเล่าเล่ายาวๆเลยนะครับ วันนี้ครบเนาะวันนี้ก็นำมาให้ชมเพียงแต่เท่านี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ละไมนะครับ แห่งวัดโคกตาเขียวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ